สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาจัดต้นคริสต์มาสพี่น้องจ๋า อันมาจัดก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเจ้าจ้าพี่น้อง <laughs> ลูกอยากจัดพี่น้อง ลูกสิจัดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว อันคุณแม่ก็ว่าเหลืออีกเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมันก็อันบ่ถึงจักเทื่อนะ อันธันวานะ ลูกอยากจัด เออ ไหนๆก็อันสิฮอดเดือนแล้วล่ะ เดือนหน้าก็ฮอดละ อันซั้นก็จัดมันซะเลยซะ จัดก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเจ้านะจ๊ะเนาะ เด็กน้อยมันอยากเล่นบ่แม่นหยังดอกจ้ะพี่น้อง มันอยากซอยอยากเล่นไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ อันพี่น้องจำได้บ่ อันที่ข้อยเคยเฮ็ดคลิปเว้าไปก่อนหน้านั้น เป็นเป็นปีกว่าแล้วเดะพี่น้อง จนว่าสิเข้าสองปีแล้วเนาะ อันที่ว่าป้าคนนั้นนะ อันที่พี่เพิ่นได้ค่าสินสอดหนึ่งล้านกับบ้านหนึ่งหลังน่ะแหมพี่น้อง อันวี อ่า วีซาแบบรอนานมากพี่น้อง ปีกว่าพู้นเราก็ได้มาแหม หรือว่าวีซาเลาผ่านแต่โดนแล้วก็บ่จัก แต่ว่าเลาเพิ่งมาเนาะ เพราะว่าวีซามันอยู่ได้หกเดือนนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นตั้งแต่ผู้บ่าวเพิ่นนั่นล่ะค่ะ บินไปบินมาหลายรอบแล้วเนาะ พ่อใหญ่อันนี้ก็แบบ พ่อใหญ่ทุ่มคักพี่น้อง ทุ่มสุดฤทธิ์สุดเดชพ่อใหญ่นี่แหม แบบเลาบินไปบินมาหลายรอบแล้วพี่น้อง เลาบินไปหาผู้สาวเลานี่แหม <laughs> แล้วเลา ข้อยเพิ่ง อั่น เห็นเลาโพสต์ อ่า หยังเกาะ อ่า เฟซบุ๊กหั้นแหม มาฮอดอเมริกาแหมพี่น้อง เพิ่นพากันนั่ง business class มา โอ๊ย พี่น้องเอ๋ย อั่น พ่อใหญ่นี่คือสิเงินหลายเนาะ เงินล้นกระเป๋าคักคักเนาะพ่อใหญ่อันนี้แบบว่าสะออนหลายจั่งซี้แหม มีเงินเดะนี่เนาะ บัดทีนี้ผัวข้อยเลยว่า เธอเอาปลาร้าไปให้เขาบ่ขวดหนึ่งว่าซั้น ต้อนรับเขามาอเมริกาว่าซั้น โอ๊ย <laughs> ข้อยก็เลยว่า อั่น อย่าฟ้าวเถาะ เขาหาก็มาฮอด เพิ่นว่า ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ ปลาร้าที่ข้อยซื้อมา อั่น สิบขวดนะพี่น้อง <laughs> อั่น เดี๋ยวจักมื้อเลาก็ต้องมาหาข้อยอยู่คือเก่าล่ะข้อยว่านะ เพราะว่าเลาหาก็มานะพี่น้อง เลายังบ่รู้หม้องซื้อของ เลายังบ่ทันเคย อ่า ไปหม้องนั้นหม้องนี้นะ เลาก็ต้องถามผัวข้อยแน่นอนเลยผัวเลาเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งเลาก็คงสิมาหาข้อยอยู่เรือนหั้นแหละ <laughs> ผัวก็ว่า อั่น เธอเฮ็ด อั่น อั่น หยังตีนไก่ของเธอหั้นไปให้เขากินติล่ะ ไผสิกล้าเฮ็ดตีนไก่ไปต้อนรับเนาะ เราก็มาฮอด อ่า อ่า อเมริกา เราก็มาเหยียบอเมริกา มันสิออกมาลักษณะคือข้อยน่ะพี่น้อง ข้อยเคยเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านั้นนะ ที่ว่าข้อยมาฮอดอเมริกาเดือนเดียวเนาะ ข้อยก็ไปหาย่าแหม แล้วหมู่ก็ต้มตีนไก่ขนมจีนมาให้กิน อั่น พวกย่าพวก อั่น ญาติสามีข้อยน่ะตาสวดพะโว้ เขาเจ้าย้านตีนไก่แหมพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่กล้ากิน ข้อยคิดเห็นข้อยเนาะ ข้อยก็บ่กล้าเฮ็ดไปต้อนรับเขาแหล้วเนาะ เพราะว่า อั่น เราก็บ่รู้ว่า อั่น ย่าเขาเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ เขาอาจจะย้านตีนไก่คือจั่งย่าข้อยก็ได้จั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> ข้อยอยากหัวแหม แต่ว่าพ่อใหญ่อันนี้เลา พ่อใหญ่บุญทุ่มอีหลีพี่น้อง ทุ่มสุดฤทธิ์สุดเดช มา อั่น business class มาเลยเนาะ เลาบ่เคยมีเมียเนาะ อั่น อั่น ได้เมียคนแรกก็ทุ่มสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเลานี่พ่อใหญ่นี่ แต่ว่าเลาอยู่กับแม่เดะพี่น้อง แล้ว อั่น พี่เพิ่นมานี่ อั่น สิมีปัญหาเรื่องกินอาหารบ่น้อ ข้อยคิดในใจ เพราะว่าเขาบ่รู้ไงว่าเรากินแนวใดนะพี่น้อง <laughs> แล้ว อั่น ย้านเขาแบบว่าเกรงใจจั่งซี้นะ ย้านพี่เพิ่นเกรงใจแล้วบ่กล้าเฮ็ดกินจั่งซี้แหม แต่ผัวเพิ่นก็อาจสิบ่ว่าดอกเนาะ แต่ว่าอยู่กับย่าน่ะเราบ่รู้ไง เพราะว่าย่าเขาเป็นฝรั่งเนาะ เขาบ่เคยกินอาหารไทยจั่งซี้แหม อาหารไทยมันกลิ่นแรงเดะล่ะ แล้วเป็นคนอีสาน ข้อยก็คิดว่าเพิ่นต้องกินอาหารอีสานแหละ เพิ่นบ่กินดอกอาหารไทยเนาะ <laughs> อั่น ถ้าข้อยมีโอกาสข้อยก็อยากถามเลา อยากสัมภาษณ์เลาอยู่เดะ ถ้ามีโอกาสให้มันสนิทกับเลาก่อนเนาะ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าอยากรู้ว่าเลาไปเล่นแอปใด แล้วเลาไปเจอกันได้จั่งใด เลาคือมาแบบโชคดีแท้ ไปเจอพ่อใหญ่บุญทุ่มหั้นนะพี่น้อง อั่น แฟนข้อยน่ะเพิ่นว่า เอ้ย ย้านตั้งแต่ อั่น เขา อั่น อยู่นำพ่อใหญ่นี่บ่ได้นะ พ่อใหญ่นี่เลาลงทุนไปหลายล้านนะพี่น้อง <laughs> เลาลงทุนไปหลายล้านแบบทุ่ม ทุ่มแบบว่าทุ่มสุดตัวนั่นแหมพี่น้อง <laughs> อั่น เพราะว่าพี่เพิ่นก็ต้องมี อั่น หม้อหุงข้าวบ่หรือว่าหม้อ หม้อนึ่ง นึ่งข้าวเหนียว พวกข้าวสวยข้าวเหนียวนี่ซื้อไสนี่นะ เพิ่นก็ต้องถามแฟนข้อยเนาะ เพราะว่าข้อยอยู่ก่อนนะพี่น้อง แล้วผัวเพิ่นก็รู้ว่า อั่น ผัวข้อยมีเมียเป็นคนไทยจั่งซี้นะ <laughs> มาใหม่ใหม่สิ่งที่ต้องการก็คือหมู่คือคนไทยนี่แหละพี่น้อง สิได้ถามสิได้นู่นนี่นั่นเนาะ นั่นแหละ ถ้าอยากรู้หลายหลายก็ต้องไปวัดเนาะพี่น้องเนาะ อู้ย หลายแรง อั่น เดี๋ยวสิบอกเลาไปวัดอยู่ดอก บอกว่าถ้าอยากมีหมู่คนไทยให้ไปวัดเด้อเพียบ <laughs> ว่าแม่นมดน่ะ อั่น คนไทยอยู่รัฐที่ข้อยอยู่นี่พี่น้อง อั่น ส่วนข้อยน่ะพอแล้วจ้ะ เพื่อนคนไทยเนาะมีหลายแรงหลายคัก <laughs> หลายปาน หลายปานใดก็บ่ได้พ้อกันดอกพี่น้อง หลายซื่อซื่อหลายแต่ก็บ่ได้เจอกันดอกเนาะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกมันแบบ อ่า ต่างคนต่างเฮ็ดงานนะพี่น้อง แล้วก็มันอากาศหนาวมันมืดเนาะ อั่น ไปเฮ็ดงานมาเขาก็อยากอยู่บ้านอยู่ช่องเนาะพี่น้องเนาะ อั่น สี่โมงแลงนี่พี่น้องว่าแม่นสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วเด้อมืดตึ๊บน่ะ อยู่เมืองที่ข้อยอยู่นี่ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ถ้าเกิดหน้าร้อนน่ะสามทุ่มก็บ่ทันมืดเดะพี่น้อง พู้เกือบสี่ทุ่มมันจั่งมืดนะ อั่น ถ้าหน้าร้อนน่ะแหม <laughs> อั่น ห่างหายในการลงคลิปเลยข้อยน่ะพี่น้อง เพราะว่าอิหยังคาแต่ไปเล่นแบบฟอร์มอื่นพี่น้อง ข้อยไปเล่นอยู่ อั่น ช่องตอตอนะ แล้วก็ไปเล่นอยู่ อั่น เฟซนะพี่น้อง ช่องสีฟ้าเนาะ <laughs> ก็เลยละเลยช่อง YouTube พี่น้องเอ้ย สงสาร YouTube มากเลย อั่น สิบเอ็ดมื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปข้อยก็ได้พี่น้องจ๋า อั่น อั่น มาใหม่ใหม่นี่ก็พี่น้องมาอยู่ต่างประเทศนี่ยังตื่นเต้นอยู่เดะ ยังแบบมีความแบบว่าตื่นเต้นแบบดีใจอยู่มาฮอดเนาะ <laughs> พออยู่ไปอยู่มานั่นล่ะพี่น้อง อารมณ์อาการมันเริ่มจะมาแบบว่า โอ๊ย คิดฮอด บ้านเดจั่งซี้นะ คิดฮอดผู้นั้นผู้นี้ คิดฮอดแสงแดดจั่งซี้นะพี่น้อง คิดฮอดแบบสิ่งที่เรา เรามาแต่เมืองไทยจั่งซี้นะ มันสิคิดฮอดเดะ อั่น ช่วงแรกแรกยังบ่คิดฮอดดอก ผ่านไปจัก อั่น ปีสองปีนั่นล่ะเริ่มสิคิดฮอดเมืองไทยเนาะ <laughs> เป็นธรรมดาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามาอยู่เมืองหนาวเนาะ แสงแดดเราก็บ่เห็นจั่งซี้นะพี่น้อง เราก็สิเห็นเฉพาะช่วงหน้าร้อนนั่นแหละ แสงแดดก็ดาย อั่น คือจั่งสมัย อั่น ผัวข้อยว่าล่ะพี่น้องว่า ถ้าเกิดเอาข้อยมาอยู่นี่นะ ย้านอยู่บ่ได้เพราะว่ามันเงียบเหงาหั้นนะ ลุงเพิ่นว่า โอ๊ย เธอก็เอาลูกให้เขาติล่ะ รับรองเลยว่าบ่คิดฮอดบ้านว่าซั้น เพราะมันสิยุ่งอยู่เบิดมื้อจั่งซี้ ยุ่ง ยุ่งยากจั่งซี้นะ แต่กับลูกจั่งซี้นะ เวลามันก็สิผ่านไปเร็วจั่งซี้นะ จ้ะพี่น้องนั่นแหละ อั่น ทุกมื้อนี้ข้อยก็อยู่โตแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้คิดฮอด อ่า ปานใดเมืองไทยเนาะ เพราะว่าอยู่นี่พี่น้อง อาหารการกินมันมีแบบคืออยู่เมืองไทยเลยพี่น้อง อ่า มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แต่สิ่งที่บ่มีคือเมืองไทยคือแสงแดดนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แสงแดดที่ว่า อ่า มันมีแค่ อั่น เดือนกรกฎาสิงหาเนาะ ประมาณนั้นน่ะ กันยาประมาณนั้นล่ะจ้ะ ประมาณนั้นแหละ ประมาณสามเดือนเนาะที่มีแสงแดด นอกนั้นก็มืดตึ๊บเนาะพี่น้องเนาะ มันหน้าหนาวหั้นนะ นอกนั้นก็มี มีคือเมืองไทยซุอย่างค่ะ อั่น รัฐที่ข้อยอยู่นะ คืออยากกินหยังก็มีเบิดพี่น้อง ร้านค้าก็หลาย ร้านอาหารไทยก็หลาย เลือกเอาสิไปเข้าร้านใดเนาะ มีซุอย่างจ้ะ อั่น ประเด็นคือว่าข้อยก็ยังเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นซุอย่างพี่น้อง ข้อยก็กินแต่แบบซ้ำซ้ำเก่าเก่าเดิมเดิม เพราะว่าข้อยมักกินแบบใดข้อยก็กินแต่แบบนั้น กินจนว่าซุมื้อนี้พี่น้องรู้บ่กุ้งน่ะ ข้อยซื้อมาจาก Costco นะ ถุงหนึ่งน่ะข้อยกินอาทิตย์ละถุงน่ะพี่น้อง ถุงบักใหญ่น่ะ <laughs> ข้อยกินอาทิตย์ละถุง ข้อยกินมานี่สามปีแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ข้อยแทบบ่อยากกินฮอดกุ้งพี่น้อง เอาใส่แค่สามสี่ตัวพอเป็นพิธีนะ เพราะว่ากินจนบ่อยากแล้วบาดทีนี้ อ่า ถ้ามักอันใดก็สิกินแต่อันนั้นพี่น้อง บัดเบื่อแล้วบ่กินอีกเลยจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า อั่น ต้นคริสต์มาสก็จัดบ่งามดอกพี่น้อง จัดบ่แล้วดอก เพราะว่าเดี๋ยวก็สิเอาออก เพราะว่า อั่น ข้อยสิไปซื้อแนวมาตบแต่งใหม่พี่น้อง ข้อยเบื่อแล้ว อั่น ตบแต่งแบบนี้เนาะ ซุปีแหม แต่งแต่แบบเดิมเดิมอะแหม ข้อยสิหามื้อไปซื้อเป็นดอกไม้เป็นโบเป็นถุงเท้ามาใส่นะพี่น้อง อันนี้จัดชั่วคราวไปซื่อซื่อพี่น้อง จัดกับลูกไปเนาะ อั่น อั่น อย่าลืมกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ฝาก อ่า มาติดตามคือเก่าเด้อจ้า <laughs> มีเรื่องราวดีดีใหม่ใหม่ก็อยากมาเล่าสู่ฟังอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่า อั่น มีหลายเรื่องราวอยากเล่าสู่ฟังมากเลย แต่บ่กล้าเล่านี่แหละ ย้านดราม่าพี่น้องเอ้ย แบบที่ว่า อั่น มันเป็นเรื่องของคนอื่นนะซะส่วนมาก <laughs> เรื่องของเจ้าของก็บ่มีหยังจ้ะ นั่นแหละ ถ้าเว้าเรื่องคนอื่นปุ๊บ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบน่าแชร์มากเดะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่กล้าเว้าเนาะ เพราะว่าบ่ได้ขออนุญาตเพิ่น บ่ได้ถามเพิ่น บ่ได้ อ่า อ่า เขาเอิ้นว่าอิหยัง ย้านเพิ่นมาฟังคลิปแล้วมัน อ้าว มันคือตรงกูแท้วะ เพิ่นสิว่าจั่งซี้นะ <laughs> เพราะว่าเราเป็นเรื่องราวของเขาเจ้านะ แต่ว่า อ่า มันเป็นเรื่องราวน่าสนใจหลายหลายเรื่องราว เพราะว่าเราคบคนไทยอยู่นี่เยอะไงพี่น้อง บัดนี้เราก็ได้ยินเรื่องนู้นเรื่องนี้หลายเรื่องนะ แบบ อ่า ผู้นั้นผู้นี้เว้าสู่ฟังจั่งซี้นะ
อั่น เดี๋ยวเรื่องใด อั่น เว้าได้จะมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อั่น เต้นกับลูกไปก่อนละจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ